สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นอ้อรัตนานะจ๊ะ มื้อนี้ข่อยสิพามื้อเจ้ามาเที่ยวคือเก่านั่นละเที่ยวกับบ่เที่ยวอื่นเที่ยวไกลบ่เที่ยวไสไกลบ้านเพราะว่าเฮาบ่มีค่าน้ำมันรถ <laughs> ต้นอ้อสิพาทุกท่านมาเที่ยวแก่งลำดวน บ้านต้นอ้อเองจ้าตั้งอยู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่ามื้อนี้พิเศษแน่จักหน่อยเด้อจ้าเป็นพิธีเปิดนะคะของทุกๆปีนะคะซึ่งเดือนกันยายนนี้สิมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่ากุ้งเดินขบวนหรือกุ้งไปวางไข่นั่นเองค่ะกุ้งมันวางไข่ช่วงนี้นะคะผู้บางคนสงสัยว่า บางท่านอาจจะสงสัยว่าห้วยกุ้งบ้านเจ้าคือเดินขบวนแล้วไปประท้วงบ่แม่นจ้าบ่ได้ประท้วงค่ะบ่ได้เกี่ยวกับม็อบค่ะบ่ได้เกี่ยวกับประท้วงจ้ากุ้งเดินขบวนก็เพราะว่า เป็นฤดูกาลวางไข่ค่ะช่วงนี้ฤดูวางไข่ค่ะกุ้งเพิ่นก็สิต้องการขึ้นไปวางไข่แล้วกระแสน้ำมันเชี่ยวเนาะก็จำเป็นที่จะต้องเดินสวนกระแสน้ำขึ้นไปจ้าเดี๋ยวตามตลอดไปเบิ่งในงานเลยค่ะ
อยากจะร้องเพลง ไม่ได้มีชิงรางวัลร้องจบเรามอบให้เลยเยอะแยะขนมเป็นกระสอบ นะฮะตอนนี้ท่านผู้บริหารในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเห็นว่าแบมมาหลายท่านแล้วล่ะ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเดี๋ยวสักครู่ก่อนตอนนี้เครื่องเสียงนักดนตรีของเราก็คงพร้อมในการที่ถึงขั้นพ่อยังโฮมเอาไข่ออกมาให้เรียนฮอดแจ้งพวกนี้ <laughs> ขอบคุณทางทีมงานเอาอีกสักสองงานเพลงเนาะน้องเกียรติ ต้องบอกว่าน้องคริส
<laughs> สวัสดีค่ะโอ้
มาฮอดหว่างนี้ขออนุญาตปิดเสียงเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นเปิดเพิ่นเล่นเพลงมันมีลิขสิทธิ์เนาะมาพ้อ FC ไปเดี๋ยวต้นอ้อสิพาเดินไปเบิ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยไม้นะคะอันกลุ่มนี้เขาพากันปลูกกล้วยไม้ และกล้วยไม้ที่นำมาแสดงในงานมื้อนี้ก็สิเป็นกล้วยไม้ที่เป็นกล้วยไม้ป่า คือเขาอนุรักษ์ไว้ค่ะเขาสิบ่ให้ขึ้นไปเก็บเทิงภูเขาเดะค่ะเอามาอนุรักษ์ไว้ก็มาปลูกลงกระถางเนาะค่ะเนาะมาเพาะพันธุ์มันไว้เนาะค่ะ นี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยไปบัดนี้ต้นอ้อสิพาย่างไปเบิ่ง หม้องพู้นหม้องหั้นคือสิเป็นหม้องเขาจัดนิทรรศการ เดินไปเรื่อยๆก็จะมาพ้อกุ้งใหญ่นะคะกุ้งใหญ่ <laughs> กุ้งหยังจะมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ กิน4 5 6 ตัวคือสิบ่อิ่มพู้นบ่ อันนี้ก็มาจากอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยมาร่วมจัดนิทรรศการนี่พี่น้องที่เห็นอยู่นี่จ้า ก็จะเป็นองค์พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะซึ่งเป็นภาพแกะสลักนะคะอยู่ใต้น้ำบนภูเขาเทือกเขาพนมดงรักทุกๆปีจะมีการบวงสรวงแต่ว่าต้นอ้อเดี๋ยวฮอดฤดูกาลจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่เฮามาพ้อกุ้งส้มบัดนี้กุ้งส้มเปิด ตัวใหญ่ปานนี้อีหลีบ่ บ่ได้ใหญ่ปานนี้ดอกจ้า เป็นกุ้งฝอยนั่นล่ะ ขึ้นมาย่างขบวนกันหลายหลาย ขึ้นมาย่างนำก้นกันหลายหลาย เขาเลยเอิ้นกุ้งเดินขบวนนะจ๊ะ นี่จุดนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะ มามาบัดนี้ ไปต่อเฮา โอ้ย เว้าก็บ่ทันภาพไปไวโพด เบิ่งหน้าคนสวย น่ารอก่อนเด้อจ้า <laughs> ผู้ใดบ่ย้องก็ย้องเจ้าของนี่ล่ะ นี่ จุดนี้จุดเช็คอินถ่ายรูป วิวสวยมาก เป็นจุดชมวิวจ้า ย่างไปเรื่อยๆก็สิพาไปเบิ่งหม้องจุดชมวิวบัดนี้ นี่วิวหลักร้อยล้านพันล้านก็หาซื้อบ่ได้เด้อจ้า แก่งลำดวนนี่ละนี่ละกุ้งมันสิมาย่างนำก้นกันหลายๆทวนกระแสน้ำขึ้นไปวางไข่เขาเลยเอิ้นกุ้งเดินขบวน <laughs> สวยมากเลยตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่ตอนนี้เราก็มาเจอเด็กๆทำกิจกรรมพอดีเลยนะคะ เรามาเจอเด็กๆทำกิจกรรมพอดีค่ะ กิจกรรม พี่ลงสวัสดีค่ะ พี่ลงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้ยประวันมันผู้ใด
มื้อนี้พาเด็กหน่อยเฮ็ดกิจกรรมหยังค่ะ
กิจกรรมนักสืบสายน้ำน้อยกับตามรอยกุ้งเดินขบวนกิจกรรมตัวนี้ก็คือ
ค่ะ อ๋อ
เราจะจับสัตว์น้ำ
ค่ะ
จับสัตว์น้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปส่องดูว่าเป็นน้ำเป็นสัตว์ชนิดอะไรก็จะมีตัวเปรียบเทียบว่า ถ้าเราเจอสัตว์น้ำชนิดนี้
ค่ะ
น้ำจะเป็นลักษณะยังไงเหมือนอาจจะเจอกุ้ง
ค่ะ
เจอหอยเจอปูเจอปลาแล้วเราจะมีตารางไปเปรียบเทียบตรงนั้น้
โอ
แล้วเดินไปดูตรงตารางใช่ใช่
ฐานอยู่ตรงนั้นโอเคขอบคุณค่ะ โอ้ เป็นตะมวนจ้ะ
ต่อไปเราเอาไป
ฐานตรงนี้จะเป็นนักสืบสายน้ำน้อย นี่ มีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างค่ะ มื้อนี้เป็นพิธีเปิด เด้อค่ะ ต้นอ้อก็มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนี่อันต้นอ้อมาเบิ่งเคยมาเบิ่งหลายปีผ่านมาแล้วล่ะต้นอ้อก็บ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะ เนี่ย คันเกิดว่า ปีใดที่มันแบบน้ำเชี่ยวแห้งๆสิขึ้นมาย่างน้ำนี่เลยได้จ้ะนี่ย่าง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 น้ำหินไปจังซี่จ้ะย่างขึ้นไปพุ่นละต้นน้ำพุ่นละ โอ
มีข้อมูลรู้แล้วว่าเป็นกระปูปูอะไรนี่
้ เด็กๆได้ปูมาค่ะทุกคน
หมายเลขเท่าไหร่หมายเลข 38ดูตรงนี้ครับ หมายเลข38ดูปูลำห้วย เดี๋ยวเขียนข้อมูลลงไปเลยจากนั้นที่พบปูลำห้วยแล้วก็วาดรูป เธอช่วยวาดรูปเร็ว
นี
วาด่รูปลักษณะน้ำที่พบปูเป็นยังไง
ฐานนี้ดีมากๆเลยนะคะ
ด้วย
เป็นฐานนักสืบสายน้ำน้อยที่สอนให้เด็กน้อยรู้จักรักธรรมชาติค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้นอ้อสิพาไปเบิ่ง ฐานต่างๆ เฮาเบิ่งแล้วฐานหนึ่ง เขาบอกว่ามีสี่ฐาน เดี๋ยวต้นอ้อสิพาย่างเบิ่ง มีฐานที่สอง เอิ้นว่าฐานหยังน้อ ฐานนี้เรียกว่าผืนป่ายอดโดมมรกตแห่งเทือกเขาพนมดงรักนะ ป่าเดี๋ยวเราจะไปฐานต่อไปกันเลย นี่ฐานนี้เป็นฐานของไฟป่านะคะ
เดียว
สถานีควบคุมไฟป่ายอดโดม
ปั่นศิลปกุ้งเดินขบวนหลังจาก ทีมนักปั่น
ฐานสุดท้ายอยู่ไสบัด
ภาพเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเด้อเฮาย่างมาจากฐานลงหันหนึ่งฐานสองฐานสามฐาน ฐานที่สี่อยู่ไสละบาดนี่
ตำรวจเพื่อ
ฐานที่สี่
เชิญครับเชิญทีมนักปั่นครับเชิญครับเชิญครับส่วน
เอาว่าซั่นละเด้อค่ะทุกคน
ที่ นักถอดกุ้งต่อเนื่อง
ผู้ใดอยากมาเที่ยวแก่งลำดวนกุ้งเดินขบวนนะคะ งานของเฮาจัดขึ้นตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปค่ะ วันนี้คือวันที่2กันยายน จนถึงวันที่30กันยายนกันเลยนะจ๊ะ ผู้ใดสิมากะติดต่อสอบถาม search เบิงข้อมูลทาง Google ได้แล้วก็ สามารถ book จองนะคะ วันเวลาสถานที่นะคะ เพื่อที่จะเข้าชมกุ้งเดินขบวนได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้
ทีมนักปั่นศิลปินกุ้งเดินขบวน
ไปก่อนเด้อขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย